หน่อไม้เยอะมากครับพี่น้อง
เออ
<laughs>
เออ
เออแม่ค้าขายหน่อไม้
โอ้ยแม่ก็นางงามเลยเนาะลูก
หน่อไม้ยัง หน่อไม้ยังยังมีเนาะหน่อไม้ยังอันนี้ฮะ
น้ำใบไล่ลูก
หน่อไม้ไร่เนาะยังมีอยู่เนาะ
มีแหละบาทแม่หลายหลายๆเด้
มันไกลน้ำบ่
ฮะ
มันไกลน้ำบ่มันเลยหลาย
มันไก่น้ำกับแม่นแบบว่าฝนคอยตกอยู่เรื่อยๆเด้ในบ้านเด้
อ๋อฝนยังมีอยู่บ่
มี
โอ้ครับสะหวันนะเขดฝนยังตกอยู่ครับ
ฝนตกดีได้แค่นั้น
สะหวันนะเขดนะครับ
น้ำหมอกกะแห้ง
ฮอดยามหนาวยังยังมีฝนอยู่เนาะ
มันชุ่มหาตลอดเลย
มันซุ่มเนาะ
บ่มากว่า
บรรยากาศครับตลาดใหญ่ขนาดครับพี่น้องนี่ อาหารป่าอาหารท้องถิ่นเยอะครับ มีปลาคอครับปลาคอปลาคอ ปลาคอ
กี่ซื้อแต่สวรรค์เมื่อขายก็เอาแต่ขนาดขายสวรรค์
โอ้กบ
ก็แพง พัน โลดมีแต่ใหญ่ๆค่ะ
มีกบมีกุ้งนี่กุ้งเต้นนี่ กุ้งเต้นกุ้งเต้น โอ้ส้มปลาน้อยบ่นะ นี่ส้มปลาน้อย โอ้ครับมีหมกปลาด้วยครับ หมกปลาก็มีโอ้หมกปลา
เมนเมนได้หัวมันกินผัดป่านี่
โอ้ไป ไปอ้อมหน่อยเนาะ
ฮะ
เอาไปอ้อมแซ่บหน่อยเนาะ
เออสามเก้าอ่ะ
โอ้
คือมากสมัครหนึ่งเจ็ดพัน
โอ้ <laughs>
จะไหนก็มา
โอ้ครับบรรยากาศน่าเดินมากครับของขายลายนะ ของป้าของบ้านนอกลายครับ โอ้ปูแดงครับปูแดง ขุดเองไหมนี่ ขุดบ่ โอ้กับอันนี้ปูกับปูแดงมันอยู่บนใดของ ของเรานะ
ตามป่า
ตามป่าบนตามนา
ตามป่า
ตามป่าเนาะ
ตอนละพันกีบ
โอ้กบใหญ่ไหม
กบง่าย
กบใหญ่กบใหญ่
นมแหนบนมแหนบห่อกาบ
กระเดือยครับกระเดือย อันนี้คือปูแดงนะครับนี่ผมเป็นปูนาด้วยปูแดง อร่อยมากเลยปูแดง มีแมงกระเดือยพร้อมนี่ไหม แมงกระเดือย
เท่าไรกบ
บรรยากาศผู้คนมาซื้อกับข้าวอาหารเช้านะ นี่คุณยายได้หมกปลาครับ
เอากินมีแต่ลูกปลากุ้มมาเนี่ยเอาคนบ้านนอก บ้านนอก ลูกชิ้นก็ได้ลูกจะพักขาย
<laughs> เห็นหมดแล้วเห็นหมดแล้ว <laughs> โอ้ครับ ไม่ค้าขายไก่ขายเอี้ยนอะไรเนี่ย นี่ครับไก่สดๆเลยตัวเป็นๆเลยไก่ ครับไก่ครับ
ขายกัน
โอ้ครับหางต่อก็มีครับ หางต่อก็มีเด้อนี่มีหางต่อมีแมงกิโล มีปลาคอมีหน่อไม้
ต่อก็ได้เขาก็
หน่อไม้ซื้อมาบ่ไม่ใหญ่ หน่อไม้ซื้อมาบ่เลยไปหามาเองเลย
ซื้อมา
ซื้อมาเนาะ โอ้มีต่อนะครับต่อหัวเสือนี่ ต่อหัวเสือนี่ ครับก็เป็นทริปบรรยากาศนั้นการเดินทางมาเที่ยวสะหวันนะเขตในหน้าหนาวนะมาเบิ่งบรรยากาศตลาดเช้าครับว่าในช่วงหน้าหนาวของที่นี่ครับเขามีอย่างกินมีอาหารตามฤดูกาลอย่างแน่ที่ว่าขายในตลาดนะครับ นี่ครับส่วนหลายในช่วงนี้ก็ยังมีหน่อไม้ขายอยู่ครับมีหน่อไม้มีจิโร่ครับช่วงนี้ โอ้หน่อไม้
ผักกาดพ่อ
นี่ครับโซนนี้ครับโซนเด็ดเลยครับร้านขายปลาสะแงงครับนี่
ว่าแล้วยังจะขายอันผู้เดียวค่ะ
ปลาสะแงงครับเยอะมาก ปลาสะแงงปลากด
ชื่อบ่
ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างหน้าครับ คนหลายข้างหน้าครับนี่ครับ เป็นโซนขายไก่สดครับนี่ครับมีเป็ดมีไก่มีหมูเอามาขายในตลาดนะครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดครับน่าเดินมากครับ จะกินไก่กันมาบ่องนี้จะกินเป็ดกินหมูกันมาบ่องนี้ครับมีทั้งสดทั้งเป็นเป็ดก็มีครับนี่ครับหมูน้อยก็มีครับ มีค่าเอาหมูน้อยหมูกี้มาขายนะนี่โอ้ขนาดนี้ บรรยากาศบ้านเพิ่นบ่คือบ้านเฮาได้ ครับหมูกี้ครับนี่ หมูกี้หมูกี้ ตัวอะไรเฮ้ย
โตแสนสองแสนปลาย
ตัวตัวละสองแสนปลายเนาะ
อืม
โอ้เกือบพัน แต่ร้อยก็ร้อยวันนี้วันนี้เนาะ
แม่นแล้วเก้าร้อย
ก็ร้อยเนาะ บรรยากาศครับร้านขายข้าวสารมีข้าวสารมีเป็ดมีหมูมีไก่ครับ ข้างในบ้านเขาตลาดเขานะ หมูสดๆไก่สดๆเลยครับนี่ ขายไปน้ำกินข้าวไปน้ำหมูก็ได้ นี่ครับพ่อค้าแม่ค้าก็เอาเป็ดเอาไก่มาขายเรื่อยๆครับนี่ครับ เศรษฐกิจบ้านเขาดีมากเลยครับพี่น้องมึงเนี่ย นี่ครับมาหลบบรรยากาศพ่อค้าแม่ค้าขายเป็ดขายไก่นี่ โอ้ โอ้เป็ดไหมลายขนาดไหม แม่ค้าขายเป็ด ขายแพงบ่นี่
แพง
ตัวเท่าไหร่ฮะ
โลนึงก็หา
โลสองห้าเนาะ โลละร้อยครับ มีทั้งเป็ดทั้งไก่ครับนี่หลายขนาดพุ่นนะ
เออมานาเขาก็รู้ไงคะแนนว่าบ่ได้ได้ให้แล้ว